สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนเรื่องคำศัพท์ท้ายบทที่น่าสนใจ จากเรื่องคนดีศรีโรงเรียนนะคะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้คือ นักเรียนจะต้องสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ในบทเรียนได้ถูกต้อง และเขียนตามคำบอกได้ถูกต้องค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เรียนในชั่วโมงนี้ก็คือ หนังสือภาษาพาที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน้า 184 บทอ่านเสริมเรื่องเด็กที่มีความต้องการพิเศษ และอีกอย่างหนึ่งคือ สมุดเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ นักเรียนเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนตามคำบอกกันนั้น เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอเรื่องเด็กที่มีความต้องการพิเศษกันก่อนนะคะ เรื่องนี้ก็มีอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้า 184 ถ้าใครต้องการอ่านเพิ่มเติม ก็สามารถเปิดหนังสือภาษาพาทีไปหน้า 184 ได้ค่ะ เราไปเริ่มชมกันเลยค่ะ
การอ่านเสริมเพิ่มความรู้เรื่อง เด็กที่มีความต้องการพิเศษ สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเราได้รู้จักกับเต้และจ้อน ซึ่งเป็นเด็กพิเศษกันไปแล้ว เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เพิ่มเติมกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นก็ไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
การที่เพื่อนของผมทั้งสองคนมีลักษณะเป็นเด็กพิเศษ ผมเองจึงอยากศึกษาเพิ่มเติมว่าเด็กพิเศษมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะได้มีวิธีการรับมือกับเพื่อนทั้งสองคนของผมมากขึ้น ผมจึงเดินทางไปปรึกษากับคุณหมอที่โรงพยาบาล สวัสดีครับ คุณหมอ ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ
เรื่องอะไรคะ
พอดีผมมีเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษอยู่สองคนนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าเด็กพิเศษมีกี่ประเภทครับ
เขาไม่เรียกว่าประเภทหรอกจ้าแต่จะเรียกเป็นกลุ่มมากกว่า ดีแล้วที่มาถามคำถามแบบนี้กับหมอ การที่เราอยู่ในสังคมนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน โรงเรียน หรือชุมชน ทุกคนมีโอกาสพบบุคคลที่มีลักษณะแตกต่างกัน และในสังคมปัจจุบัน เรามักจะพบเด็กที่มีความต้องการพิเศษจำนวนมากขึ้น จึงน่าจะทำความรู้จักกับเด็กเหล่านี้จ้ะ เราสามารถแบ่งเด็กพิเศษออกเป็นสองกลุ่ม คือเด็กที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ และเด็กสมาธิสั้นจ้ะ
เด็กทั้งสองกลุ่มนี้มีความแตกต่างกันยังไงครับ
กลุ่มที่หนึ่งเป็นเด็กที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ จะมีความบกพร่องในเรื่องการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน การให้เหตุผล และการคิดคำนวณ
แล้วมีสาเหตุมาจากอะไรเหรอครับ
สาเหตุมาจากความบกพร่องของระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้ไม่สามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพทางสติปัญญาของเขา เด็กกลุ่มนี้มักมีความบกพร่องในการเคลื่อนไหวร่วมด้วย และอาจมีปัญหาด้านทักษะทางสังคม และปัญหาทางจิตใจทำให้ขาดความมั่นใจในตนเอง และเกิดปัญหาในการปรับตัว
ครับ แล้วเด็กพิเศษกลุ่มที่สองนี้ล่ะครับ
กลุ่มที่สองเป็นเด็กสมาธิสั้น จะมีความผิดปกติทางสมอง อาการจะปรากฏตั้งแต่ก่อนอายุ3 ขวบ ทำให้มีผลกระทบต่อพฤติกรรม อารมณ์ การเรียน และการเข้าสังคมกับผู้อื่น อาการที่บ่งชี้ว่าเด็กมีสมาธิสั้น คือสนใจสิ่งใดไม่นาน หุนหันพลันแล่น วู่วาม และซุกซน ไม่อยู่นิ่ง
ใช่ครับ เพื่อนของผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แล้วผมจะมีวิธีรับมือกับเพื่อนทั้งสองคนนี้ยังไงบ้างอะครับ
ปัญหาของเด็กทั้งสองกลุ่มนี้สามารถแก้ไขได้ เพียงแต่คนรอบข้าง พ่อ แม่ ครู ผู้ใหญ่ และเพื่อนที่อยู่ใกล้ คอยดูแลให้กำลังใจ ให้มีโอกาสไปสู่สภาวะปกติให้มากที่สุด มีเมตตาจิต ระมัดระวัง ไม่ทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าตนเองขาดความสามารถ การตั้งฉายา หรือล้อเลียน เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม เพราะจะทำให้เด็กขาดกำลังใจในการเอาชนะความบกพร่องเหล่านั้น
ทีนี้ผมก็ได้รู้วิธีการดูแลเพื่อนทั้งสองคนนี้ได้อย่างถูกต้องสักที อย่างนั้นก็ต้องบอกเพื่อนคนอื่นด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนทั้งสองคนนี้
ดีแล้วจ้า
ผมขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆกับผม
ไม่เป็นไรหรอกจ้า รู้จักเด็กที่มีความต้องการพิเศษกันไปแล้ว น้องๆล่ะคะ มีเพื่อนที่มีความต้องการพิเศษหรือเปล่า ถ้ามีก็ควรที่จะให้กำลังใจเขานะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
และช่วงต่อไปเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์กันนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ กระทาชาย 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 กิตติศัพท์ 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 เซลล์ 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 แซด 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 ทักษะ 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 ประสิทธิภาพ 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 แผลง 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 พฤติกรรม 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 พิธีกร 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 บกพร่อง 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 สมาธิสั้น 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 วอกแวก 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 วู่วาม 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 สภาวะ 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 แหนม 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 เอาละค่ะ เราก็เรียนรู้คำทั้ง 15 คำในวันนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และต่อไปก็จะมาถึงช่วงมาเขียนตามคำบอกกันเถอะ โดยให้นักเรียนเปิดสมุดวิชาภาษาไทย เขียนวันที่ให้เรียบร้อย จากนั้นเขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษว่า เขียนตามคำบอกท้ายบทที่ 11 และหลังจากนั้นเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 15 รอไว้ตามตัวอย่างเลยค่ะ กติกาเหมือนกับทุกครั้งนะคะ ถ้าใครเขียนผิดก็ให้แก้มาด้วยคำละ 3 จบ แล้วคุณครูจะให้คะแนนเต็มค่ะ ถ้าใครยังเขียนเตรียมความพร้อมไม่ทัน ก็สามารถจะหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวก่อนได้นะคะ ถ้าเตรียมเสร็จแล้วก็ค่อยเล่นวิดีโอต่อค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ คำที่ 1 แหนม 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 คำที่สอง สภาวะ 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 คำที่สาม วู่วาม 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 คำที่สี่ วอกแวก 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 คำที่ห้า สมาธิสั้น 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 คำที่หก บกพร่อง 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 คำที่เจ็ด พิธีกร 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 คำที่แปด พฤติกรรม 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 คำที่เก้า แผลง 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 คำที่10ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพ คำที่11ทักษะ ทักษะ ทักษะ คำที่12แซด แซด แซด คำที่13เซลล์ เซลล์ เซลล์ คำที่14กิตติศัพท์ กิตติศัพท์ กิตติศัพท์ คำที่15กระทาชาย กระทาชาย กระทาชาย จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วงเขียนตามคำบอกของเรา ต่อไปจะเป็นเฉลยค่ะ ถ้านักเรียนถูกก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกไปเลย แต่ถ้านักเรียนผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวให้เราแก้คำละ3จบค่ะ สู้ๆนะคะ ถ้าใครดูเฉลยแล้วยังตรวจไม่ทันก็ให้หยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ ถ้าทันแล้วค่อยเล่นวิดีโอต่อค่ะ และสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยกับคุณครูก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ